เอานี่รถ มาใหม่จาก บ้านโป่งนะครับคุณสาร อ่านี่ดูนะครับอ่าถ่ายรูปมาดูรถเรารถของเรานะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถหกล้อ นะครับหกล้อถุงลมช่วงล่างถุงลมนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์ก่อนคุณสารพาดูเครื่องยนต์หน่อย แล้วก็รถคันนี้นะครับมีสองประตูนะครับสะดวกสบายคือลูกค้าสามารถนะครับ ขึ้นลงประตูหน้านะครับแล้วก็ประตูกลาง อ่าให้ดู ดังนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าปวดท้องฉี่นะครับสามารถลงได้ทีละครึ่งนะครับอ่าแล้วคันนี้นะครับให้ดู ที่เก็บกระเป๋า สุดยอดมากๆให้ดูเลย โอโถงสุดๆนะ สะดวกสุดๆยกลงมาได้เลยนะครับอ่าตาม อ๋อวอลเปเปอร์ ให้มัน จะแบบแปะผนังไง แปะห้องอ่ะ เออเหี้ยรวยแล้วมึง ฮะเฮ้ยเราก่อนมึงจะไปมึงจะไปตีน้ำพาอะไรที่อ่ะ ไอ้วอลเปเปอร์สีแผ่นขาวๆอ่ะ อยู่บ้างมีป่ะไม่มีก็ไม่ต้องอย่าไปซื้อมาใหม่ โอเค แล้วเครื่องยนต์สาร อ่ะ เครื่องยนต์แดวูหกสูบประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับตอนนี้นะครับรถ บัสหกคันนะครับแทบจะใน ถนนตอนนี้ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีแดวูที่ประหยัดน้ำมันนะครับเราวางเครื่องยนต์หกสูบแดวูนะครับอ่าให้ดู อ่าและยางเรานะครับยางใหม่ปี อยู่ข้างไหนวะข้างโน้น อยู่ข้างโน้นข้างโน้น ไม่บอกนะ อยู่ฝั่งนู้นเหรอวะ อยู่ฝั่งนู้น ประกาศอยู่หน้าใน นั่นน่ะปียี่สิบสาม ยางอยู่ข้างใน ปิดหน้าปิดหน้าอันข้างใน กี่นาทีแล้วตาล
สองนาทีสี่สิบห้า
อ่า ไปดูนะครับ ข้างในนะครับสี่สิบที่นั่ง นะครับ รถไปงานเพิ่งกลับมาแต่ยังไม่ได้จัดหมวกเบาะ ทีวีสองตัวนะครับ ข้างหน้าหนึ่งตัวข้างหลังหนึ่งตัวนะครับระบบแอร์เย็นเจี๊ยบ อ่า นะครับ ก็ค่าเช่าวันละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับน้ำมันประหยัดสุดๆให้ลูกค้าไปเช็คดูได้ว่ารถของเรานะครับวางเครื่องแดวูหกสูบอ่าว่าประหยัดน้ำมันแค่ไหนระบบของเราคือเติมน้ำมันเองสมมุติว่าเราไปรับลูกค้านะครับที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพาออกเติมน้ำมันครั้งที่หนึ่งน้ำมันของ น้ำมันของบริษัท ระหว่างทางลูกค้าวิ่งไปสมมติวิ่งไปจันทบุรีลูกค้าเติมจนถึงปั๊มที่ใกล้ที่สุดถึงบ้านท่านสมมติว่าท่านอยู่ตลาดเสนาก็เติมที่ปั๊มปตทบางโคเสนานะครับจบ จบยัง อ่า